รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาลึกล้วงลับจับมาเป็นประเด็นในรายการมิติโลกนะครับค่ำคืนนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยคุณชิปจิตนิยมและผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่โควิดนะ
ครับ ครับ
ในอาเซียนของเราครับคุณชิปครับที่วิกฤตไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน
ครับ
คือวิกฤตทางการเมืองทำไมนอกจากประเทศไทยแล้วเมียนมาเอ่ยนะหรือว่าอย่างประเทศมาเลเซียเอ่ยก็มีวิกฤตการเมืองเหมือนกัน
อ่า ครับ
มาเริ่มกันที่เมียนมาก่อน
เขาเรียกว่าเกิดสิ่งที่ปรากฏการณ์ครบรอบครึ่งปีของการรัฐประหาร
ครับ
แต่พูดคำว่ารัฐประหารต้องระวังนะ เป็นคำศัพท์ที่ทางมิน อ่อง หล่ายบอกอย่าใช้นะ
ครับ
ถ้าสื่อมวลชนในพม่าใช้คำนี้ยุ่งเลย
ใช้คำว่ารัฐบาลทหารก็ยังไม่ได้เลย
ไม่ได้เผด็จการก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะเรียกอะไรก็ตามแต่เถอะแต่ความรู้สึกของคนไทยก็คือว่ามันครบ
คือ ใช่
6 เดือนของการรัฐประหารที่เมียนมาฟังแล้วเข้าใจง่าย ปรากฏการณ์ก็คือว่าในวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
ครับ
มิน อ่อง หล่าย จะเรียกว่าประกาศตัวเองก็ได้นะครับ เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลสภาแห่งชาติของเขาเนี่ยกลายเป็นรัฐบาลชั่วคราวเข้ามาแล้ว ครับ
อ๋อคือก่อนหน้านั้นคือเป็นผู้ที่ก่อรัฐประหารและเหมือนเป็นคณะปกครองแต่ว่ายังไม่ได้มีตำแหน่งว่าเป็นนายกอะไร
ใช่ ใช่ครับ
จนกระทั่ง1 สิงหาที่ผ่านมาก็มีการแต่งตั้งอีกทีหนึ่งก็ให้ตัวเองนั่นแหละ
นั่นแหละ
เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีไปก่อนแล้วจริงๆถ้าดูไทม์ไลน์เนี่ยที่มิน
ครับ
อ่อง หล่ายเคยประกาศไว้ตอนรัฐประหาร1 กุมภาพันธ์
ครับ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยขอเวลาอีก1 ปี
อ่า
1 ปีปั๊บเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งที่ว่ากันว่าเขาอ้างว่า
ครับ
บริสุทธิ์ยุติธรรมแต่มาถึงตอนนี้ผ่านมา6 เดือนการรัฐประหารเมียนมาอยู่ดีๆเอามิน อ่อง หล่ายบอก1 ปีไม่พอละขอ2
ครับ เบ็ดเสร็จก็คือรวมกันแล้วตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ
กุมภาพันธ์
2 ปีครึ่งนะ ขอเวลาอีกไม่นาน 2 ปีครึ่ง <laughs> นะครับแต่ว่า
ครับ และอีก 2 ปีครึ่งเราจะมั่นใจได้แค่ไหนว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นจริงอาจจะเลื่อนต่อไปอีกก็ได้
ครับ ครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนในเมียนมาบอกว่าไม่มีความเชื่อมั่นเลยว่าจะเกิดขึ้นจริงนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้บางทีเราต้องไปดูคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงนะ
ใช่ครับ
เป็นเรื่องของนักธุรกิจที่จะให้มุมมองที่ดีกว่า
ใช่ครับนั่นก็คือคุณกริช
ครับ
อึ้งวิฑูรสถิตย์นะครับประธานสภาธุรกิจไทย-เมียนมาลองฟังมุมมองคุณกริชกันหน่อยว่าเอ๊ะเขามองเหตุการณ์ในเมียนมาตอนนี้ยังไง
ครับ ครับ
แล้วมันจะลากยาวต่อไปขนาดไหนรวมไปถึงกรณีอาเซียนเองที่มีการแต่งตั้งแล้ว
น่าสนใจมาก
สำหรับทูตพิเศษที่มาจัดการเรื่องเมียนมานี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังมุมมองจากนักธุรกิจไทยที่มีประสบการณ์หลายสิบปีในเมียนมาครับ
ครับ ครับ ครับคุณกริชครับในฐานะที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีส่วนสัมพันธ์โดยตรงกับเรื่องของการเมืองเมียนมาเนี่ยการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีของมิน อ่อง หล่ายเนี่ยถือว่าเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ที่รสชาติเหมือนเดิมไหมครับ
ผมคิดว่าทุกอย่างคงจะเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าท่านจะมีอำนาจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ชอบธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ย คือในส่วนของส่วนกลางเนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็มีแต่ส่วนภูมิภาคที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับครับคุณจิต
ครับคุณกิตครับผมเข้าใจถูกไหมครับว่าสิ่งที่เราเห็นเกิดขึ้นในเมียนมานั่นคือพลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายแต่งตั้งตัวเองเป็นนายกรักษาการครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่ลงนามแต่งตั้งเนี่ยเป็น ตู้โบโมจีนะครับก็คือหมายถึง
ဒီကနေ့ကလှုပ် ဆောင်တဲ့လှုပ် ဆောင်တွေ
ท่านรองนะครับรองจากมิน
ဒါကိုလည်း
อ่อง หล่ายไปอีกทีหนึ่งชื่อว่าอองลินทุยนะครับอองลินทุยนี่เป็นคนลงนาม
ဆောင်ရွက် ခဲ့ပါတယ်။ အာဆီယံ ရဲ့အထူး ကိုယ်စားလှယ် အဖြစ် ထားရှိဖို့
นะครับ
မူလ အဆိုပြု ထားတဲ့၃ ဦးအနက်
ซึ่งในวันที่แต่งตั้งเนี่ยก็ได้แต่งตั้งทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 7ฉบับ
ထိုင်း နိုင်ငံ ဒုတိယ နိုင်ငံခြားရေး ဝန်ကြီးဟောင်းမစ္စတာ ဗီရဆက် ဆူထရာကူကို
นะครับไม่ได้ฉบับเดียวฉบับหนึ่งก็คือแต่งตั้งให้ท่าน
သဘောတူ ထားပြီး ဖြစ်ပါတယ်။
ประธานาธิบดีมิน อ่อง หล่ายเนี่ยดำรงตำแหน่งอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ อีก6ใบเนี่ยมีอยู่อีกใบหนึ่งเนี่ยคือแต่งตั้งมุขมนตรีประจำรัฐต่างๆ14รัฐนะครับเพราะว่าเมียนมาในปกครองด้วย7 division 7 state หมายถึง14 state หรือว่า14รัฐนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ย ทุกครั้งเนี่ยที่ผ่านมานะครับ มุขมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีประจำรัฐเนี่ยจะได้รับการเลือกตั้งนะครับก็คือ เวลาเลือกตั้งเนี่ยเขาจะเลือกตั้งที่ ทั้งหมดเนี่ย4ใบด้วยกันนะครับก็คือใบที่1ก็คือเรียกว่าวิตองสู้ลู่ต่อก็คือหมายถึง วุฒิสภาแล้วก็ปีตู้ลู่ต่อก็หมายถึงสภาผู้แทนราษฎรแล้วอเมียวตาลู่ต่อหมายถึงสภา ชาติพันธุ์ แล้วอีกอันหนึ่งก็คืออันสุดท้ายก็คือสภาท้องถิ่นก็คือใต้เตตาจี ปิเนลุตโตนะครับใต้เตตาจีปิเนลุตโตนี่ก็คือ สภาชาติพันธุ์สภาท้องถิ่นซึ่งวันนี้เนี่ยในวันที่ได้รับการแต่งตั้งวันนั้นเนี่ยก็มีการแต่งตั้งมุขมนตรีหรือว่า รัฐมนตรีประจำรัฐ14คนนั้นด้วย แล้วก็ยังมีอีก5ฉบับที่แต่งตั้งออกมาก็คือมีทั้งผมไม่อยากจะเรียกว่ารัฐมนตรีนะครับอาจจะเป็นผู้นำก็ได้นะครับฝ่ายความมั่นคงและความปลอดภัย14คนประจำรัฐต่างๆแล้วก็คมนาคมนะแล้วก็ สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็พาณิชย์แล้วก็พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย5ใบนี้ที่น่าจับตามองก็คือใบ ที่เป็น ฝ่ายความมั่นคงนะครับและก็ความปลอดภัยทางชายแดนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย14ท่าน ซึ่งแต่ละท่านที่ได้รับการแต่งตั้งเข้ามาเนี่ย ก็เป็นระดับโบมูจีนะครับโบมูจีก็คือหมายถึงผู้พันที่กุมอำนาจนะครับนะ ถ้าเป็นอย่างประเทศไทยเราก็คือเหมือนกับกลุ่มยังเตริกนะครับเนี่ยอันนี้คือเท่าที่ตรวจสอบดูรายชื่อแล้ว ผม เช็คกับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเช็คดูรายชื่อแล้วเนี่ย ก็ เข้าใจว่าเป็นกลุ่มที่คุมอำนาจอยู่ใน รัฐต่างๆตรงนั้นนะครับทั้งหมดเลย
คือสรุปก็คือง่ายๆก็คือว่าสรุปก็คือส่วนใหญ่ก็คือเป็นบรรดานายทหารทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
เป็นสายกองทัพใช่ไหมครับ
ครับ
สายกองทัพทั้งหมดเลยครับก็คือ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือสายกองทัพทั้งหมดที่เหลือก็ยังมีพลเรือนบ้างตำรวจบ้างนะครับแต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ในการบังคับบัญชาของท่านมิน อ่อง หล่ายเต็มตัว
ครับคุณกฤษครับเท่าที่ดูคำสั่งแต่งตั้งที่ออกมาเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกรณีไทยสมัยคสช.อารมณ์เหมือนมาตรา 44 ไหมฮะ
ประมาณนั้นนะครับก็น่าจะออกมาในลักษณะอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านั่นคือตามรัฐธรรมนูญของเมียนมานะซึ่งเป็นรัฐาธิปัตย์โดยท่านมิน อ่อง หล่ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจทั้งหมดเนี่ยอยู่ในมือของท่านมิน อ่อง หล่ายทั้งหมดนะครับ
ที่น่าสังเกตก็คือว่าทำไมต้องมาเอาช่วง 6 เดือนพอดีมันมีนัยสำคัญเกี่ยวกับช่วงเวลาไหมครับว่าทำไมต้องเป็นนายกในช่วงนี้
ก็คงเป็นไปได้นะครับมองได้สองทางก็คือว่ามอง จาก สถานการณ์วันนี้ซึ่งสุกงอมแล้วเพราะเนื่องจากว่า CDM เนี่ยก็ลดระดับการประท้วงลงไปเยอะนะครับแล้วก็ การประท้วงใหญ่ๆจะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็ มีแต่เป็นดาวกระจายซึ่งเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่มีนัยยะสำคัญอะไรเท่าไหร่ อันที่สองก็คือการคุมอำนาจของทางส่วนของ NLD ในอดีตเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะหมดสิ้นไปนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็น มุมหนึ่งนะครับและอีกมุมหนึ่งก็คือว่า เราก็ต้องมองไปว่ารัฐาธิปัตย์เนี่ย ต้องการที่อยากจะทำให้ประเทศเนี่ยสงบลงเพราะว่าวันนี้เนี่ยประเทศเมียนมาเนี่ยเจอกับทาง ส่วนของ โควิด-19 ที่ค่อนข้างจะรุนแรง นะครับแล้วว่าเพราะว่า ถ้าดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อหรือว่า ผู้ติดเชื้อสะสมนะครับที่ มีมากถึง 315,118 คน นะครับเมื่อวานนี้จากตัวเลขเมื่อวานนี้แล้วก็ ที่ได้กลับบ้านจริงๆเนี่ยมัน 225,000 กว่าคนแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังตกค้างอยู่ ในโรงพยาบาลหรือว่าได้รับการรักษาอยู่เนี่ยถึง 80,000 กว่าคนเนี่ย ซึ่ง การรองรับนะครับ ของโรงพยาบาลเนี่ย ไม่สามารถที่จะรองรับได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการระบาดที่หนักขึ้นถ้าหากว่ารัฐาธิปัตย์นี้ไม่มีอำนาจในการควบคุมดูแลเนี่ยผมก็คิดว่าคงจะ ลำบากที่จะทำให้มันเป็นสถานการณ์กลับมาคืนสู่ปกติได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนัยยะหนึ่งที่ท่านมิน อ่อง หล่ายท่านออกมา ทำการ เปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับนี่ก็คือส่วน มองได้สองทางครับครับผม
ครับ
คำถามต่อไปสำคัญมากแล้วก็อาจจะมีผลต่อการเมืองเมียนมาด้วยเรื่องของการแต่งตั้งทูตพิเศษของอาเซียนสรุปว่าได้ทูตจากบรูไนนี่นะครับในมุมมองของคุณกฤษคิดว่ามันเหมาะสมเหมาะควรยังไงครับ
คือถ้าถามผมนะครับหนึ่งในแคนดิเดตก็คือท่านวีรศักดิ์ฟูตระกูลซึ่งเป็น ตัวแทนจากประเทศไทยนะครับแล้วก็ทางบรูไนนะก็อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของบรูไน ซึ่งถ้าถามผมแล้วเนี่ยผมก็มองว่า ดีแล้วครับที่เราไม่ได้รับนะครับเพราะว่าถ้าเรารับเนี่ยเราคงจะหนักใจพอสมควรผมถอนหายใจด้วยความเลือกโล่งอกนะครับที่ท่านวีรศักดิ์ไม่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าท่านวีรศักดิ์เองเนี่ยท่านเคยเป็นทูตเอกอัครราชทูตประเทศไทยประจำประเทศเมียนมานะครับแล้วก็ท่านอยู่ที่นั่นหลายปีทีเดียวแล้วก็ท่านก็มีความสนิทสนม กับทางรัฐบาลเมียนมาพอสมควรนะครับซึ่งแน่นอนว่าในรัฐบาลในยุคที่ท่านเป็นเอกอัครราชทูตอยู่นะมันเป็นรัฐบาลทหารนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ห่วงเหมือนกันว่าพอผมเห็นชื่อตั้งแต่วันแรกว่าท่านได้เป็นแคนดิเดตเนี่ยผมก็ นึกในใจว่าผมเป็นห่วงท่านนะฮะแล้วเป็นห่วงประเทศไทยเพราะถ้าว่า CDM สามารถที่จะตรวจสอบได้อย่างรวดเร็วนะครับในยุคนี้เพราะว่า Google มันง่ายนะครับแล้วก็เขาจะรู้ทันทีเลยว่าท่านวีรศักดิ์เนี่ยเคยเป็นทูตอยู่ที่พม่าเพราะฉะนั้น ไม่ควรนะครับในส่วนความเห็นส่วนตัวผมนะครับแล้วส่วนที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของบรูไนเนี่ยท่านไม่มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยนะครับตรงนี้ผมว่าเหมาะแล้วครับที่ให้เขาเป็นไป
Our unwavering commitment to international norms and multilateral partnership is central to advancing our mutual aspirations of living together in peace and
นะครับแล้วก็ ถ้าประเทศไทย อยากจะเป็นจริงๆก็ควร จะ ต้องหาบุคคลที่เราคิดว่า ไม่มีส่วนได้ส่วน เสียหรือไม่เคยมีอะไรอยู่ในประเทศเมียนมาจะดีที่สุดนะ เพราะว่าตอนนี้ CDM แรงมากนะครับครับผมครับ
คุณกิตครับที่มิน อ่อง หล่ายเองออกมาบอกว่าขอเวลาอีก2ปีแล้วถ้านับตั้งแต่รัฐประหารก็2ปีครึ่งเนี่ย
ครับ
ในแง่คนไทยที่ทำธุรกิจอยู่ในเมียนมาเองมองว่านานไปไหมฮะ
ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าในใจผมยังคิดว่าเขาคงจะลากยาวไปถึง5ปีได้ซ้ำไปนะครับในช่วงแรกนะครับแต่ว่าท่านบอกว่า2ปีก็ถือว่า เร็วนะครับ ยังพอทนได้นะครับเพราะว่าอีก5ปีผมก็70กว่าแล้วผมก็คงทำอะไรไม่ได้นะ ก็แต่2ปีนี้ยังพอทนนะฮะก็น่าจะ ไปได้ครับดีแล้วครับครับผม
ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมุมมองของคุณกฤษนะฮะในแง่ของเรื่องการเมืองในเมียนมาแต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่มันล้อไปด้วยกันคู่ขนานกันไปอีกวิกฤตหนึ่งก็คือวิกฤตโควิด
ครับ น่าสนใจมากนะ ครับ ครับ
เมียนมาเองนี่จริงๆคุณชิปมันหนักกว่าไทยใช่ไหม
หนักกว่าเยอะนะครับข้อมูลอาจจะไม่ค่อยตรงกันแต่ถ้าจะยึดข้อมูลกลางจากโบรมิเตอร์เนี่ยที่มีการจัดอันดับเนี่ยก็ถือว่าข้อมูลที่คุณกฤษพูดนั่นก็คือประมาณสัก
ครับ
300,000 กว่าคนใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ติดเชื้อรายวันก็มีคนที่เสียชีวิตประมาณสักวันละประมาณ300กว่าคนโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าคิดมากกว่านั้นก็คือว่ามุมมองของมิน อ่อง หล่ายเรื่องโควิดเนี่ย มิน อ่อง หล่ายบอกว่า เป็นการเสี่ยมเป็น fake news จากฝ่ายต่อต้าน
อ๋อ
โดยมองว่ากลุ่มต่อต้านเนี่ยเป็นก่อการร้ายอันนี้เป็นพูดที่พูดมานานแล้วใช่ไหมว่าก่อการร้ายแต่ว่ามีศัพท์ใหม่ก็เป็น
ครับ
bio terrorist คือเป็นกลุ่มก่อการร้ายชีวภาพ
อ๋อ ครับ
นะครับเรื่องของโควิดเนี่ยมาแพร่กระจายว่ารัฐบาลเมียนมาล้มเหลวในการจัดการกับโควิดอย่างสิ้นเชิง
คือไปโทษอย่างนั้นแทน
ใช่
เอาอย่างนี้ว่าสรุปในเมียนมาโควิดเป็นยังไงก็ถามคุณกฤษอีกทีแหละครับ
ครับ ใช่ครับ
ไปฟังกันดีกว่ามุมมองคุณกฤษว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดในเมียนมาหนักขนาดไหนเพราะเห็นว่าเจ้าตัวเอง
ครับ
ลูกน้องคนงานของตัวเองก็ติดเชื้อไปเหมือนกันลองไปฟังมุมมองครับ
ใช่ครับใช่ ครับ
คุณกฤษครับพูดถึงโควิด -19 แบบนี้เนี่ยอยากจะให้คุณกฤษลองเปรียบเทียบหน่อยครับกับสถานการณ์ในประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยเองตอนนี้ก็หนักคนติดเชื้อก็ทะลุ 20,000 ไปแล้ว
ครับ
อย่างเมียนมาเองตัวเลขที่รายงานออกมาแต่ละวันเนี่ยเราเชื่อถือได้ขนาดไหนจริงๆเป็นอย่างนั้นไหมหรือหนักมากกว่านั้นแล้วอย่างกรณีการประท้วงเองก่อนหน้านี้เนี่ยฝั่งบุคลากรการแพทย์ก็ร่วมประท้วงอารยะขัดขืนเช่นกันตอนนี้โควิดจริงๆในเมียนมาหนักแค่ไหนครับ
ครับ
ผมคิดว่าหนักกว่าประเทศไทยนะครับเพราะว่าที่หนักกว่าเยอะๆเลยล่ะครับนะเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราสามารถที่จะ มีศักยภาพในการตรวจนะหาเชื้อผู้เข้ามา ติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็ตามเนี่ย หลักแสนนะครับในขณะที่เมียนมาเองเนี่ยวันนี้เอาตัวเลขของเมื่อวานนี้เนี่ยตรวจแค่ 13,000 กับ74 คนแค่นั้นเองนะครับแล้วก็พบผู้ติดเชื้อเนี่ย 4,000 กว่าคนนั่นคือเราไปดูที่ percentage นะครับ percentage มันอยู่ที่30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะเป็น30 กว่าถึง40 กว่าตลอดเวลานะครับในขณะที่ประเทศไทยเราแค่เราผู้ตรวจเชื้อถ้าเปรียบเทียบกับผู้ที่ไปเข้าไปตรวจเนี่ยเราพบแค่ 1% กว่า 2% ซึ่งมันยังน้อยมากน้อยมากนะครับ
คือถ้าที่คุณกิตบอก
ถ้าเทียบกับประเทศเมียนมาแล้วครับ
หมายความว่าคือที่เมียนมาเนี่ยถ้าเกิดตรวจเท่าไทยสมมติตรวจแสนคนแล้วติดเชื้อในสัดส่วน
อือฮึ
30-40% นั่นคือจริงๆถ้าเกิดเมียนมาตรวจเท่าไทยเราอาจจะเห็นวันหนึ่งตอนนี้
อืม
30,000-40,000 คน
ใช่ใช่
ถูกต้องครับถูกต้องครับคุณปิงครับคุณถ้าคิดตามบัญญัติไตรยางศ์ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าในความเป็นจริงแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่เราไม่ทราบนะครับแต่ว่ามันอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ของคุณกฤษ
แต่เราไปดูกันที่ จำนวนผู้เสียชีวิต นะครับ
ครับ
เราไปมองที่จำนวนผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ยในเมียนมาเนี่ย เสียชีวิตสูงสุดวันหนึ่งเนี่ยถึง500คนแต่ว่าที่โดยปกติแล้วก็จะอยู่300กว่าคน อันนี้คือ เสียชีวิตด้วยโรคโควิด -19 นะครับแล้วก็ถ้าเอาเข้าจริงๆเนี่ยคนที่เสียชีวิตไม่ได้มาแจ้งเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะหนักกว่าไทยเยอะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือที่ผู้กล้าพูดตรงนี้ว่าหนักกว่าไทยเยอะเพราะว่า เวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ยไม่เพียงพอวันนี้ในทางโรงพยาบาลหรือว่า ประชาชนเนี่ยที่จะได้รับออกซิเจนเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับออกซิเจนขาดแคลนมากๆเพราะฉะนั้น ถึงขั้นเข้าแถวนะครับต่อคิวกันเพื่อขอเติมออกซิเจนนะฮะก็อันนี้ก็เห็นภาพนะครับว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราอยากจะให้มองก็คือว่าการเผาศพเนี่ยในเมียนมาเนี่ยยังเป็นปัญหาหนักนะครับเพราะว่าสถานที่เผาศพยังไม่เพียงพอด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับในส่วนของพนักงานของคุณกฤษเองในเมียนมามีคนติดโควิดไหมครับ
มีครับมีก็เมื่อเช้านี้ก็ได้รับข่าวพนักงานเราเองเนี่ยมีติดเชื้อไปแล้วทั้งหมดเนี่ย4 คนแล้วนะครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างจะหนัก
แล้วที่เมียนมาเองเป็นพนักงานของคุณกฤษเนี่ย พอเขาติดเชื้อแล้วเราช่วยเหลือในการหาที่รักษาเขาได้ไหมครับ
มันไม่มีที่รักษาเลยครับคุณปิงมีแต่ผมส่ง ยาเข้าไปให้ซึ่งยาก็ที่ส่งเข้าไปให้ก็ต้องขอบคุณท่านกอบการวัฒนวรางกูลนะท่านอุตส่าห์ให้คนส่งมาส่งยาฟ้าทลายโจรมาให้1 ลังแล้วผมก็ได้ส่งไปให้กับทางน้องๆที่ประเทศเมียนมาซึ่ง ถ้าเป็นยาฟาวิเนี่ยยังหาไม่มีนะฮะเราก็ได้แค่นั่นแหละครับยา สมุนไพรพื้นฐานที่ส่งไปให้แค่นั้นเองครับ
ครับ
คุณกฤษครับสุดท้ายนี้อยากจะถามเกร็ดนี้นิดนึงผมได้ยินมาว่าโควิด -19 เนี่ยเห็นว่าคนเมียนมาเขาไม่เรียกโควิด -19 ใช่ไหมเขาเรียกโควิดเซโกหรือเปล่าฮะ
ครับ
เซโกก็คือ19ครับ
อ๋อ
ครับว่าเซโก
ฮะ
ก็คือแปลว่า19นะตรงๆครับตรงตัวครับ
ครับ แล้วเห็นบอกว่าคำว่า 19 มันไปพ้องกับคำไหนในภาษาเมียนมาไหมครับ
ไม่หรอกครับก็คือเขาใช้ภาษาเมียนมาเป็นหลักนะครับ เซโกก็คือ19ครับ
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณกิตมากนะครับ
ครับผมครับครับผมครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ จากเมียนมานะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้ากลับมาไปดูวิกฤตทั้งโควิดทั้งการเมืองนั่นแหละอีกประเทศเพื่อนบ้านของไทย
ครับ ครับ
นั่นก็คือมาเลเซียวิกฤตไม่แพ้กันและดูแล้วเหมือนคู่ขนานกับเมืองไทยเลยนะ
ใกล้เคียงมากทั้งเรื่องของการเมืองและโควิดด้วย
ใกล้เคียงจริงๆใช่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดในมิติโลกครับ
ครับ